โดยสรุปคือปัญหาที่เจอก็คือปัญหาที่หนึ่งจากการไล่พื้นที่นะคะผู้ค้าเดิมซึ่งขายมาตั้งแต่การเปิดตลาดนัดจตุจักรใน แอเรียที่ดีที่สุดก็คือบริเวณหอนาฬิกานะคะเรียกว่า โครงการที่สามสิบนะคะเพื่อพยายามให้เอกชนมาดำเนินการรวมทั้งได้ลิดรอนสิทธิ์แล้วก็เพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับผู้ค้าเดิมซึ่ง อันนี้เราได้ร้องเรียนไปที่กทมพอไม่มีการดำเนินการทางดร.ธวัชชัยได้ยื่นต่อปปช.เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเร่งรัดปปช.ภายในเดือนนี้นะคะส่วนที่สองก็คือส่วนของเอ่อค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นมา ผิดมติครม.ส่วนนี้และก็ส่วนห้องน้ำส่วนค่าปรับต่างๆเนี่ย เราจะขอเข้าไปพบผู้ว่ากทม.โดยดร.ธวัชชัยเนี่ยจะนำผู้ค้าเข้าไปพบผู้ว่ากทม.เราได้เคยทำหนังสือแจ้งไปแล้วนะคะหลายครั้งตอนนี้ก็คงจะขอพบเพื่อที่จะได้พูดคุยกันว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร โดยเฉพาะการขึ้นราคาค่าแผงจาก หนึ่งพันแปดร้อย เป็น สี่พัน กว่านะคะขณะนี้เราก็รู้ว่าสภาพเศรษฐกิจไม่ดีผู้ค้าก็ ประสบปัญหายากลำบากอันนี้จะต้องไปปรึกษากับผู้ว่ากทมรวมทั้งผลประโยชน์อื่นใดที่แอบแฝงอยู่ในตลาดก็อยากจะให้ผู้ว่าเนี่ยลงมากวาดเอากวาด จตุจักรตรงนี้นะคะให้มันสะอาดด้วยนะคะดิฉันมาตรวจครั้งที่แล้วจากการถูกร้องเรียนก็ไปชมห้องน้ำก็เห็นสภาพว่าห้องน้ำมันไม่ไหวจริงๆทางกทมก็ดีนะคะก็รีบปิดปรับปรุงเลย นะปิดปรับปรุงตั้งแต่เดือนกุมภาที่ดิฉันมาจนถึงวันนี้ ไม่ได้เปิดให้เขาใช้นะคะแล้วก็มันก็ทำให้ผู้ค้าเนี่ยไม่มีห้องน้ำเข้าไม่พอผู้นักท่องเที่ยวก็ไม่มีห้องน้ำนะคะ การปรับปรุงที่มันไม่มีกำหนดระยะเวลาแบบนี้เนี่ยยิ่งทำความเดือดร้อนให้กับผู้ค้าแล้วก็ตลาดเลยท้ายนะคะเนื่องจากว่าทุกครั้งที่เราได้รับการร้องเรียนแล้วเราดำเนินการมีหนังสือไปถึงกทมเนี่ยหรือถึงตลาดเนี่ยผู้ค้าจะถูกข่มขู่โดยตั้งว่าผู้ค้าที่มาร้องเรียนเนี่ยเป็น ปฏิบรปักษ์ต่อกทมดิฉันขอเตือนนะคะถ้ามีการมาข่มขู่ผู้ค้าอีก ถ้าผู้ค้าร้องเรียนมาดิฉันเอาเรื่องทางกฎหมายถึงที่สุดนะคะเพราะวันนี้เราต้องเอาความจริงมาพูดกันเราจะไปหาท่านผู้ว่าเพื่อเอาข้อมูลให้ท่านดูให้ท่านมาปัดกวาดสิ่งที่มันไม่สะอาดที่มันอยู่ข้างใน ตลาดนัดจตุจักรนี้นะคะก็ขอร้องนะคะอย่ามีการขู่ผู้ค้าอีกถ้ามีการขู่ดิฉันเอาเรื่องนะคะ